ไปพร้อมๆ
ส่วนนี่เป็นอีกงานนะฮะท่านประชุมบุญเทียมรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬาครับเป็นประธานในพิธีเปิดเบสบอลชิงแชมป์เอเชียโซนตะวันออก East Asian Cup 2023 ครับก็มีนายกสมาคมกีฬาเบสบอลคุณวุฒิชัยอุดมกาญจนนันท์แล้วก็นักกีฬา 7 ประเทศ ฟิลิปปินส์ฮ่องกงลาวมาเลเซีย สิงคโปร์กัมพูชาและก็ไทยเข้าร่วมปีนี้แข่งขัน 29 เมษายนถึง 4 พฤษภาคมนะครับ แชมป์ของโซนตะวันออกเนี่ยก็จะได้โควต้าไปแข่งศึกเบสบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายกับทีมชั้นนำอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีนและก็ไต้หวันซึ่งจะแข่งปลายปีนี้ที่ไต้หวันนะฮะส่วนผลคู่เปิดสนามวันนี้ครับรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A ไทยแพ้ฮ่องกง 8-15 คะแนนกลุ่ม B ฟิลิปปินส์ชนะมาเลเซีย 21-1 คะแนนสิงคโปร์ชนะกัมพูชา 6-4 คะแนนแล้วก็ทีมชาติไทยหลังจากนี้เดี๋ยวจะเจอลาวนะครับ 1 พฤษภาคม บ่าย 2 โมงครับ